คือตอนนี้โลกโซเชียลมันมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากเลยนะ กับบางคนเล่นโซเชียลแล้วแบบว่าเราไม่ได้คิดอะไร เราเครียดมาก็มาคอมเมนต์ด่าคนนู้นคนนี้ก็เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโซเชียลกันที่แบบว่าบางคนเนี่ยวิจารณ์โดยแบบว่ามีสติและปัญญา แต่บางคนวิจารณ์เหมือนแบบเอาสนุกคุณการดาเนี่ยน่าจะพิมพ์อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ตอนนี้อยู่ลาเวนเดอร์เลยโผล่แค่หัวมา นอกนั้นมีดอกลาเวนเดอร์เต็มเลยรอบเลยคุณการดาอยู่อย่างนี้ ปะ <laughs> อย่างแรกที่คุณควรมีคือมารยาทมารยาทมารยาท อันนี้ก็ค่าตัวได้เกิน500ใช่ปะเสือก แล้วเขาบอกว่าแล้วจะเอาไปทำไมทำไมให้หมาเอาไปทำไม บอกว่าหนูได้มาจากขนปากหมาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีจ๊ะ Channel จ้า คือตอนนี้โลกโซเชียลมันมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากเลยนะ บางคนเล่นโซเชียลเนี่ยก็ได้ดีไปเลย อย่างแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบว่าเล่นแล้วไปในทางที่ถูกต้องก็คือรวยแบบมหาศาลภายในพริบตา กับบางคนเล่นโซเชียลแล้วแบบว่าเราไม่ได้คิดอะไร แต่เราเหมือนเราทุกข์มาจากที่อื่น เราเครียดมาก็มาคอมเมนต์ด่าคนนู้นคนนี้ และโดนฟ้องจนล่มจมก็เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโซเชียลกันที่แบบว่าเป็นเรื่องของวิจารณ์นะที่แบบว่าตั้งแต่เป็นจ๊ะคันหูมายันทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเวลามีคนด่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง แล้วเราจะมาอ่านกันเลือกสัก10คอมเมนต์นะคะ แล้วก็คุณพิมพ์เมนต์มาบางคนเนี่ยวิจารณ์โดยแบบว่ามีสติและปัญญา แต่บางคนวิจารณ์เหมือนแบบเอาสนุกสนานไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาตอบคุณในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ ไม่มีการฟ้องร้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของจ้านะ แต่อยากให้แบบว่าให้รู้ว่าเวลาคุณคอมเมนต์มาไม่ใช่ว่าเราไม่อ่านนะ เราอ่าน แต่บางทีเราไม่ได้ตอบกลับเพราะพอเราตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นประเด็นไงเอา YouTube ก่อนเนาะ อันนี้คุณกันดาจิ อ่านไม่ออกอีกแล้ว คุณกันดาพูดคำหยาบมาก เด็กๆดูไม่น่าดีปะแหม feel นี้แน่ๆเลย พูดคำหยาบมาก เด็กๆดูไม่น่าดีปะงี้ feel นี้ใช่ปะกันดาใช่ปะถ้าไม่มีสาระก็อย่าออกอากาศเลย อะฮะ คือต้องบอกก่อนว่าคุณการดาเนี่ยน่าจะพิมพ์อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ตอนนี้อยู่ลาเวนเดอร์เลยโผล่แค่หัวมา นอกนั้นมีดอกลาเวนเดอร์เต็มเลยรอบเลยคุณการดาอยู่งี้ ปะ <laughs> คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะอย่าใช้คำว่าเยาวชนหรือเด็กๆมาอ้างจะว่าเลิกได้แล้วเลิกใช้คำว่าเป็นตัวอย่างไม่ดีของเยาวชน เป็นตัวอย่างไม่ดีของเด็กๆจะว่าการที่คุณมาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีสาระก็เลิกออกได้ปะคุณต้องไปดูประเด็นหลักของช่องเราก่อน แล้วเขียนไว้แล้วว่าถ้าใครต้องการสาระไม่ต้องมาช่องเรานะคะ คุณก็เลือกเสพช่องอื่นแค่นั้นจะว่าก่อนที่จะเอาเวลาไปคอมเมนต์ว่าใครอะอย่างแรกที่คุณควรมีคือมารยาทมารยาทมารยาทแค่นั้นช่องจ้าเนี่ย YouTube จ้าเนี่ยมันก็เป็นตัวตนของจ้าถ้าเมื่อไหร่ที่จ้าบอกว่าค่ะ นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่จ๊ะแล้วอันนั้นคือกูปลอมคุณกันดานะเคลียร์นะอันแรกอันนี้ก็ค่าตัวได้เกิน500ใช่ปะอันนี้คือหมายถึงแดนเซอร์อันนี้เป็นคลิปที่ไปคอนเสิร์ตกันและให้แดนเซอร์เต้นบางทีการพิมพ์เนี่ยมันสื่อสารกันไม่ถูกเราก็ไม่รู้ว่าคุณจะพิมพ์อะไรพิมพ์เล่นกันหรือเปล่าว่าค่าตัวได้เกิน500ใช่ปะคือจ๊ะบอกก่อนว่าแดนเซอร์จ๊ะได้เกิน500นะคะหลักพันนะคะต่องานนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยก็พูดกันเลยนะคะทุกวันนี้เดือนหนึ่งมี 30-40 งานเนี่ยแดนเซอร์เนี่ยมีรายได้เดือนหนึ่งเป็นแสนถ้ารวมทิปด้วยเนี่ยประมาณ 2-3 แสนต่อ1เดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรอันนี้เราพูดกันแบบเคลียร์ๆอันนี้จะตอบได้แค่นี้เราไม่รู้ไงว่าเจตนาของคุณจริงๆคืออะไรในการที่แบบได้เกิน500ใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะคะแต่เกินถามมาก็ตอบว่าเกินค่ะเดือนหนึ่งแดนเซอร์ก็มีรายได้ประมาณ 2-3 แสน peak สุดๆก็เกือบ5 แสนต่อ1คน จบ รวยไปเลยแดนเซอร์ดูรวยไปเลยอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้บัฟนี่เรื่องจริงแล้วก็อันนี้อวัสดาสังสีแก้วชอบแจ็คกับจ๊ามากแต่ขอด้วยความเอ็นดูไม่อยากให้จ๊ะพูดมึงกับแจ็คเพราะยังไงเขาก็แก่กว่าจ๊ะเพราะธรรมเนียมไทยที่ดีเด็ก กว่าควรพูดสุภาพออกสื่อนะด้วยความหวังดีอันนี้ขอบคุณเลยอันนี้จ๊ะว่าอันนี้เขาเตือนด้วยแบบมีสติน่าจะเป็นห่วงจริงๆแต่เขาไม่รู้จะติดต่อจ๊ะยังไงเพราะว่าไม่รู้เบอร์จ๊ะเขาอาจจะโทรมาเบอร์งานแล้วว่าอย่าให้จ๊ะพูดกูมึงกับแจ็คนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จ๊ะต้องบอกก่อนว่าหนึ่งจ๊ะทำไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะเราเคยพยายามแล้วปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทะเลาะหรือเราออกสื่ออะไรกันเราก็พูดกันแบบจ๊ะก็เรียกพี่แจ็คว่าพ่อพี่แจ็คก็เรียกจ๊ะว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราออกกล้องบางทีมันจะมีคำที่มันหลุดไม่ได้หลุดหรอกตั้งใจที่มันเป็นตัวตนของเราเวลาทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จ๊ะต้องบอกก่อนว่าคือจ๊ะเป็นคนทำไม่ได้ไม่พูดกูมึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อเสียของจ๊ะแล้วพยายามจะปรับแล้วก็ไม่ได้แต่จ๊ะให้เกียรติพี่แจ็คโดยที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคบกับเราและคุณไม่มีความสุขคุณไปเลยนะไปเลยจริงๆนะแต่บอกเราเราไม่ชอบการโกหกบางทีเราเล่นโซเชียลต้องมีสติอ่ะพี่คนนี้ก็มีสตินะเนี่ยพี่ด็อกเตอร์คิดคอมเมนต์มาว่าจ๊ะต้องปรับปรุงพฤติกรรมหน่อยน่าจะดีนะเห็นหลายคลิปแล้วที่ใช้ตีนถีบแจ็คอีกคลิปที่แจ็ครีวิวพระเครื่องอยู่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอย่างยิ่งนะครับจ๊ะว่าอันเนี้ยก็มีสติอีกแหละเพราะคลิปเนี้ยจะถีบจริงๆก็อันเนี้ยก็ขอบคุณพี่ด็อกเตอร์คิดนะคะแต่ก็คือด้วยความที่แบบว่าเล่นกันเนาะอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันก็ดูไม่เหมาะสมแหละพอมันออกสื่ออะไรเงี้ยแต่อยู่ที่บ้านก็ถีบกันเป็นประจำไม่ใช่แค่จ๊ะถีบพี่แจ็คพี่แจ็คก็ถีบจ๊ะค่ะเคยแบบถีบหน้ากูเงี้ย ถีบหน้ากูเงี้ยตื่นขึ้นมากูไม่ต้องปัดหน้าเพราะว่าตีนอยู่ที่หน้าอยู่อย่างเงี้ยคือเป็น feel นั้นเล่นกันอันเนี้ยก็ขอบคุณคุณพี่ที่มาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ตั้งแต่คลิปนั้นนะไม่ใช่คุณพี่หรอกที่คอมเมนต์มาคนเดียวมีคนอื่นที่คอมเมนต์แบบไม่อยากให้น้องจ๊ะใช้ตีนถีบพี่แจ็คเลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่นั้นเราก็ไม่เคยถีบออกสื่อแต่ยังถีบอยู่ อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดพี่ไพโรจน์นะคะอันนี้นะคะถูกใจมากครับพี่ทนายเอาให้จุกเลยกับคน พวกนี้อวดรวยภาษีจ่ายบ้างหรือเปล่าอ่ะจะย้ำตลอดว่าจะออกรถใช่ไหมจะก็ลงคลิปรถคนก็จะมาบอกว่าอวดรวยเหมือนดูคลิปไม่จบอ่ะก็บอกอยู่ว่าดาวและอวดรวยคืออะไรเราทำงานทุกวันทุกวันจริงๆวันหนึ่งงาน2งาน3งานเมื่อวานเนี่ยเพิ่งโอนภาษีบริษัทเพราะเรามีบริษัทเรารับทำไมต้องมีบริษัทล่ะอ้าวเรามีแดนเซอร์เวลาเจ้าภาพเขาจ่ายเขาไม่ได้จ่ายแบบค่าตัวจ่ายแยกแล้วกูโอนให้แดนเซอร์อีก6คนเอาเลขบัญชีมามันไม่ใช่ feel นั้นจ่ายคือเขาจ่ายมาเป็นก้อนก็คือมีจ๊ะนักดนตรีแดนเซอร์ค่ารถตู้อีก4คันเข้าใจ feel ปะไม่ต้องห่วงเรื่องภาษีเลยคืออันเนี้ยจะเคลียร์เรื่องภาษีนะจะตอบพี่ไพโรจน์เนาะว่าสั้นๆเลยนะว่าอวดรวยภาษีจ่ายบ้างหรือเปล่าเสือก พี่ทุ่งแสงตะวันนี่นะแล้วคนพวกนี้ไม่รู้เป็นไรเนาะไม่ชอบมีโปรไฟล์เนาะคือจะอยากรู้ว่าทำไมเราต้องสร้างเฟซปลอมสร้าง YouTube ปลอมเพื่อมาด่าคนอื่นอันนี้จะไม่เข้าใจจริงๆนะทุกคนจริงๆว่าเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เราต้องจุดๆๆด้วยเขาถึงจะหลอกได้ก็คือเราต้องโง่ด้วยต้องโลภด้วยอะไรอย่างนี้คือจ๊ะพูดไปแล้วนะว่า1ฉันโลภ2ฉันโง่ฉันพูดไปแล้วในส่วนของฉันแต่มึงจะไม่ว่าคนที่มันตั้งใจมาโกงคนอื่นเลยเหรอหรือยังไงมึงจะไม่ด่าเขาเลยเหรอว่าอุ้ยมึงตั้งใจมั้งแต่แรกเนี่ยมึงเป็นคนดีไอ้คนดีประเสริฐอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่คุณน่ะไม่ได้รู้รายละเอียดว่าในการโดนโกงของเราเนี่ยกว่าเราจะโดนโกงเนี่ยมันมีอะไรที่มันทำให้ฉันรู้สึกเชื่อใจในการที่จะลงเงินและเรามันก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในคดีเป็นคดีอยู่ตอนนี้แล้วก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่จะอยากให้คิดแค่ว่าคนเราอ่ะมันมีการพลาดกันได้เว้ยในการที่จะโดนโกงเนี่ยเราต้องโทษตัวเราเองก่อนคือ1เราโลภ2เราโง่ฉันก็พูดในรายการแฉแต่ไม่รู้คุณไปดูตรงไหนมาบ้างที่แบบอยากจะเข้ามาดูฉลาดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรโอ้นี่ยาวมากอีนี่ว่างคุยอะไรกับกูเนี่ย โทรไหมอันเนี้ยเอาเบอร์ไหมอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่อยากได้เงินเยอะๆแบบง่ายๆมันก็ไม่ถูกหลอกก็โลภไงสะกดถูกมาล่ะเนี่ยคำว่ามาล่ะมึงยังสะกดไม่ถูกเลยจะมาให้กูสะกดคำว่าโลภถูกได้ไงสระโอลอลิงสระโอออ่างพอสำเภาน่าเท่ากับโลภคำอ่านเนี่ยลอโอบอโลภนะรู้จักคำอ่านป่ะคำอ่านเนี่ยไม่ใช่ใช้พอสำเภานะจ๊ะโลภเนี่ยถ้าเป็นคำอ่านเนี่ยจะต้องโลภใช่ไหมสระโอลอลิงพอสำเภาใช่ป่ะเท่ากับสระโอลอลิงบอใบไม้ไม่อยากอ่านแหละ กลัวโง่ตาม <laughs> กลัวส้นตีนนะ มันมีที่ไหนที่ได้เงินดีๆดีกว่าหุ้นดีกว่าซื้อทองเก็บไว้ดังสุภาษิตที่ว่าคนโง่เป็นเหยื่อของคนฉลาดถ้าขจัดความโลภได้คนโกงก็จะอดตายนะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปถ้าตรวจสอบดีๆให้รอบคอบชั่งใจใช้สติปัญญาใครจะมาหลอกเราได้แต่จริงๆเขาก็ดูมีสตินะในการ คอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่เขาดูฉลาดไปหน่อยแต่ก็อย่างว่าทุกคอมเมนต์แหละนะคะจ้าเนี่ยเกิดจากดราม่าอยู่แล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยจ้าเป็นคนซีเรียสมากนะในการที่คนไม่ได้รู้จักตัวเราแล้วก็มาด่าเราเคยเครียดถึงกับแบบชักเข้าโรงพยาบาลไปเลยอะไรเงี้ยชัก ที่ชักอ่ะเขาเอาแบบนี้ <laughs> อย่าตลกแต่บางคอมเมนต์ที่แบบว่าอย่างที่จ้าย้ำนะคะว่าสนุกไป แล้วดูฉลาดไป คือจ๊ะเนี่ยเป็นคนที่นับถือพ่อแก่มาก และวันนั้นจ๊ะทำคลิปเปิดบ้านจ๊ะก็พาทุกคนน่ะไปไหว้พ่อแก่จ๊ะก็มีคอมเมนต์หนึ่งมาบอกว่าทำไม่ดีพ่อแก่ก็ไม่เอาไว้หรอก เลิกกินเหล้ากินเบียร์ซะชีวิตจะดีกว่านี้จ๊ะก็เลยไปตอบเขาเสือกเสือกเสือกเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน แล้วจ๊ะก็แคปอันเนี้ยไปไว้ในเฟซมีคนมายุว่าพี่จ๊ะฟ้องเลยฟ้องเลยจ๊ะไม่คิดจะฟ้องนะใครมาด่าจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยจ๊ะไม่คิดจะฟ้องเพราะจ๊ะรู้สึกว่าหนึ่งเลยเขาอาจจะสนใจเราแล้วเราก็เกิดมาจากเรื่องดราม่าดราม่านี่แหละทำให้จ๊ะถึงจุดทุกวันนี้ และถ้าไม่คิดจะฟ้องมึงแคปไปลงทำไมจ๊ะอยากให้คนพวกเนี้ยที่ชอบด่าคนอื่นเขาไม่ได้ด่าจ๊ะคนเดียวหรอกด่าทุกคนจ๊ะก็เลยแคปในส่วนที่เขาด่าเราอะไปไว้ในเฟซเรา เพื่อแบบเขาต้องมาดูจ๊ะอยากให้เขารู้สึกว่าการที่คุณด่าคนอื่นอะคุณคิดว่าเราไม่รู้สึกหรอเรารู้สึกนะและการที่คุณโดนคนด่าคุณรู้สึกไหมเราแค่อยากให้คุณได้ความรู้สึกนั้นแค่นั้นตั้งแต่เป็นจ๊ะมาเคยฟ้องอยู่2คนและได้ตังค์ด้วยเคสละ200,000จ๊ะพูดเลยตรงเนี้ยแล้วจ๊ะเอาตังค์ไปทำบุญให้หมาหมดเลย400,000เขาโทรมาร้องไห้ตอนแรกไม่ได้เรียกเคสละ200,000นะคะแต่เคสนั้นอ่ะคือทำไมจ๊ะถึงได้ฟ้องเขาด่าจ๊ะแรงมากและตามด่าทุกอันทุกอันจริงๆอ่ะจ๊ะสามารถฟ้องเขาได้หลายหลายอันแล้วเขาเป็นอะไรรู้ป่ะเป็นครูคือเราอ่ะไม่ใช่คนดีหรอกแต่อันนั้นอ่ะคุณเป็นครูอ่ะแล้วคุณแชร์ได้อีกะลี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วนักเรียนคุณล่ะแล้วไม่ใช่แบบคือเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วก็เลยฟ้องปุ๊บโทรมาร้องไห้แล้วเด็ดกว่านั้นคือเขาให้ตำรวจโทรมาขู่ตอนที่แฟนเขาอะเมียเขาโทรมาร้องไห้อะถ้าเขาดูอยู่นะคะจะพูดบอกความรู้สึกตรงนี้เลยตอนที่เมียคุณโทรมาร้องไห้เนี่ยเราใจอ่อนแล้วนะเรารู้สึกเพราะเราไม่ได้จะเอาอยู่แล้วตังค์คุณก็ใจฟิวป่ะจะไม่เคยคิดจะเอาตังค์จากส่วนตรงนี้อยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่า คนเราอะมันอยู่ในสังคมมันต้องมีกฎระเบียบบ้างมันต้องโดนบ้างอะไรเงี้ยแล้วจะพูดกับเขาว่าพี่คะเงินพี่อะพี่อนุโมทนาบุญเลยนะหนูเอาไปให้หมาหมดเลยซึ่งหนูเอาไปให้หมาจะเอาไปให้หมาจริงๆ200,000อะแล้วเขาบอกว่าแล้วจะเอาไปทำไมถ้าไปให้หมาเอาไปทำไมบอกว่าหนูได้มาจากขนปากหมาค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆอันนี้เรื่องจริงพูดนี้จริงๆก็ประมาณนี้คือจ๊ะจะบอกว่าวันนี้ที่มาทำคลิปนี้นะคะไม่ได้อยากจะแบบว่ามาด่ากลับหรืออะไรไม่ได้มี feel นั้นนะคะเพราะถ้าจ๊ะอยากด่ากลับเดี๋ยวจ๊ะคอมเมนต์กลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้จ๊ะจะบอกว่าเราเล่นโซเชียลกันทุกวันนี้โลกตอนนี้มันคือโลกโซเชียลเลยทุกคนจ๊ะอยากให้ทุกคนแบบมีสติตัวจ๊ะเองจ๊ะก็ไม่ค่อยได้มีสติและให้นึกถึงใจเขาใจเราให้มากๆเพราะสังคมยุคนี้จ๊ะมองว่าถ้าเราแทบจะไม่เอื้อกันแล้วนะทุกวันนี้เพราะทุกคนอะเกือบจะเห็นแก่ตัวกันไปหมดแล้วอะจ๊ะอยากจะแบบว่าเป็นกำลังใจกันไปไหมส่วนคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะคะก็ประมาณนี้วันนี้ประมาณนี้แหละฝากกดไลค์กด Subscribe หรืออะไรอย่างงี้ด้วยหรือว่าจะอาจจะตอบอะไรใครไปแรงๆอะไรเงี้ยและพี่รู้สึกว่าพี่ไม่โอเคพี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้นะคะว่าเอ้ยไม่ใช่พี่หมายถึงอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้ซีเรียสเหมือนเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทะเลาะกันอยู่แล้วเพราะว่าการพิมพ์บางทีมันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะประมาณนี้นะคะแล้วอยากให้พี่จ๊ะทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถบอกกันมาได้นะคอมเมนต์มาได้พี่จ๊ะลองทำอันนี้สิลองอันนี้สิอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าพี่จ๊ะทำได้พี่จ๊ะจะทำให้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ